ในโลกของเรานั้นมีอารยธรรมโบราณต่างๆที่ทิ้งไว้เป็นตำนานมากมาย โดยสิ่งเหล่านี้ทำให้นักวิจัยและชนรุ่นหลังได้ย้อนกลับไปศึกษาการดำรงอยู่ของมัน แต่มีสถานที่ไม่กี่แห่งเท่านั้นที่สร้างขึ้นมาสูงเสียดฟ้า และสถานที่เหล่านี้มันท้าทายเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดของโลกเราในยุคปัจจุบัน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEXT ในวันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของอารามและโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธา ซึ่งสถานที่เหล่านี้ต่างมีตำนานและความลึกลับที่ปกปิดไว้อย่างมากมาย ลำดับแรกเริ่มต้นด้วยเสาหินคาสกี สถานที่แห่งนี้อยู่ในบริเวณพื้นที่ของประเทศจอร์เจีย โดยออกไปทางด้านทิศตะวันตกของภูมิภาคอิเมเนติ เสาหินปูนขนาดมหึมาที่มีโบสถ์อยู่บนยอดนั้น มันมีต้นกำเนิดที่ยังคงเป็นปริศนา อีกทั้งเสาแห่งนี้ยังได้รับการเคารพนับถือจากคนในท้องถิ่นเป็นอย่างมาก โดยคนเหล่านี้มีความเชื่อที่ว่า สถานที่แห่งนี้เป็นเสาหลักแห่งชีวิตและสัญลักษณ์ของไม้กางเขน อีกทั้งยังถือเป็นโบสถ์ของออร์โธดอกซ์แห่งจอร์เจียอีกด้วย เสาแห่งนี้ตั้งตระหง่านที่ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ฟุต และให้มุมมองเหนือภูมิประเทศโดยรอบอย่างน่าประทับใจ บนยอดเขานั้นเป็นที่ตั้งของโบสถ์ที่พังทลายซึ่งมีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย ตารางฟุต จากบันทึกทางประวัติศาสตร์เสาแห่งนี้ได้รับการกล่าวถึงเป็นครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบแปด แต่เสานี้ก็ไม่ได้รับการศึกษาอย่างละเอียดมากนัก เนื่องจากสถานที่แห่งนี้นักโบราณคดีสมัยก่อนยังไม่สามารถเข้าไปถึงจุดชั้นบนสุดได้ ดังนั้นมันจึงถูกปล่อยร้างมานานหลายทศวรรษ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อกลุ่มนักปีนเขาที่นำโดยอเล็กซานเดอร์จาปาริเซ และนักเขียนเลวานกอตชา ได้ปีนขึ้นสู่ยอดเขาเป็นครั้งแรก และต่อมามีรายงานที่เขียนขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งกล่าวถึงสถานที่นี้ไว้ว่า ซากปรักหักพังที่พบบนเสาหินนั้นเป็นซากของโบสถ์สองแห่ง ซึ่งมีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ ห้า และศตวรรษที่ หก โดยมีศิลปะการก่อสร้างที่เฉพาะตัวซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการบำเพ็ญตบะของคริสเตียน จากนั้นต่อมาในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เสาแห่งนี้ก็ฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้ง การมาถึงของนักบวชแม็กซิมคาฟทาราเซ ซึ่งเป็นนักบวชชาวเมืองชิทูรา อารามบนยอดเสาก็ได้รับการบูรณะอีกครั้งโดยได้รับทุนสนับสนุนจากภาครัฐ โดยนักบวชแม็กซิมคาฟทาราเซก็ได้อาศัยอยู่บนเสานี้มานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยลงมาเพียงสัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตามในขณะที่ครั้งหนึ่งผู้มาเยือนที่เป็นผู้ชาย ก็เคยได้รับการต้อนรับและสามารถเข้าถึงยอดเขาโดยใช้บันไดเหล็ก ซึ่งต่อมาได้ปิดไม่ให้บุคคลทั่วไปเข้าชมแล้ว ปัจจุบันมีเพียงนักบวชที่อาศัยอยู่ในอารามตรงเชิงเสาที่จะปีนขึ้นไปเพื่อที่จะสวดมนต์เท่านั้น จากการศึกษาเพิ่มเติมและการขุดค้นทางโบราณคดีที่ดำเนินการในปี สองพันหก กลุ่มนักประวัติศาสตร์ของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจอร์เจียได้ลงวันที่โครงสร้างแห่งนี้ใหม่อีกครั้ง โดยระบุว่าสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า ถึงศตวรรษที่ สิบ โดยสรุปว่ากลุ่มอาคารนี้ประกอบด้วยโบสถ์อารามและห้องหลายห้อง นอกจากตัวโบสถ์แล้วยังมีห้องใต้ดินที่ไว้สำหรับเป็นห้องเก็บไวน์โดยเฉพาะ การค้นพบเศษซากของห้องเก็บไวน์นั้นทำให้ทำลายแนวคิดเรื่องการบำเพ็ญตบะอย่างสุดโต่งที่เฟื่องฟูบนเสาอีกด้วย และในทุกวันนี้แทบไม่มีใครรู้เกี่ยวกับผู้สร้างดั้งเดิมของโบสถ์บนยอดเสาคาสกี้เลย มันยังคงทิ้งไว้ ให้เป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน ลำดับต่อมา ก็คือโบสถ์อาบูนาเยมาตากู โบสถ์ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคทินเกรโดยออกไปทางตอนเหนือของประเทศเอธิโอเปีย ซึ่งเป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ของเอธิโอเปียที่แกะสลักขึ้นจากหน้าผาหินที่สูงชัน อารยธรรมโบราณนี้เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ หก โดยสร้างขึ้นเพื่อเป็นการอุทิศให้กับนักบุญอาบูนาเยมาตาซึ่งเป็นหนึ่งในเก้านักบุญ ที่คนท้องถิ่นเชื่อกันว่านักบุญทั้งเก้านั้น มีต้นกำเนิดมาจากกรุงโรมกรุงคอนสแตนติโนเปิลและซีเรีย โดยอาศัยอยู่ระหว่างปลายศตวรรษที่ ห้า ถึงต้นศตวรรษที่ หก สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับอาบูนาเยมาตากู ก็คือความจริงที่ว่าสถานที่แห่งนี้มันตั้งอยู่ที่ความสูง แปดพันสี่ร้อยหกสิบ ฟุต ระดับความสูงที่น่าทึ่งของโครงสร้างนี้มันเปรียบเสมือนว่า กำหนดให้ผู้มาเยี่ยมชมโบสถ์แห่งนี้ได้เข้าใกล้กับสวรรค์มากขึ้น และการเข้าถึงสถานที่แห่งนี้มีเพียงการเดินเท้าขึ้นไปเท่านั้น ซึ่งผู้แสวงบุญและผู้มาเยือนจะต้องปีนขึ้นไปบนเส้นทางที่สูงชันและอันตราย สะพานหินธรรมชาติที่มีความสูงเกินคาดคะเน หากก้าวเท้าพลาดข้างใดข้างหนึ่งนั่นก็หมายความถึงชีวิตคงดับสิ้นไป และยังมีสิ่งกีดขวางมากมายสำหรับผู้มาเยือน อย่างเช่นสะพานไม้ที่แคบและชำรุด เส้นทางเหล่านี้ต่างมีการล้มตายนับครั้งไม่ถ้วน และเมื่อไปถึงทางเข้าผู้มาเยือนก็จะเข้าสู่ความมืดมิด ภายในสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยงานแกะสลักหินที่สวยงาม นอกจากสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้ว อาบูนายเยมาตากูยังมีภาพวาดจำนวนหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่บนผนังและเพดานของโบสถ์ ซึ่งจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี อากาศที่แห้งและการขาดความชื้น มันช่วยในการรักษาจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ให้คงสภาพเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังห่างไกลผู้คนทำให้เหล่าโจรไม่สามารถเข้าถึงสถานที่แห่งนี้มานานหลายศตวรรษ ภาพวาดเหล่านี้เชื่อกันว่ามีอายุย้อนกลับไปถึงรุ่งอรุณของศาสนาคริสต์ มันได้พรรณนาถึงตัวละครในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมมากกว่าจากพันธสัญญาใหม่ อีกทั้งยังบรรยายเกี่ยวกับนักบุญทั้งเก้าและอัครสาวกทั้งสิบสองคน นักโบราณคดีได้พิจารณาว่าภาพเขียนเหล่านี้ เป็นเพียงภาพแรกๆที่เป็นตัวแทนพระคัมภีร์ โดยภายในโบสถ์นั้นยังมีห้องอีกหลายห้องซึ่งบางห้องเป็นที่เก็บซากศพมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นที่เก็บกระดูกของเหล่านักบวชหรือผู้แสวงบุญอีกด้วย ภูมิภาคแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของโบสถ์คริสต์แห่งอื่นๆที่เชื่อกันว่าถูกสร้างขึ้นในศตวรรษต่อๆมา โดยโครงสร้างเหล่านี้หลายแห่งยังคงดูแลโดยนักบวชนิกายออร์โธดอกซ์แห่งเอธิโอเปีย และยังมีตำนานเพิ่มเติมอีกว่า ครั้งหนึ่งนักบวชที่เคยอยู่บนสถานที่แห่งนี้ ได้แลกเปลี่ยนการอ่านพระคัมภีร์เป็นน้ำดื่มกับชาวบ้าน เพื่อที่พวกเขาจะได้ลงมาน้อยที่สุดและใช้ชีวิตใกล้กับสวรรค์มากที่สุด และเป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปีนักบวชบางคนก็ไม่ได้ลงมาจากยอดเขาแห่งนี้เลย และยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาที่ตั้งอยู่บนหน้าผาของหุบเขาพาโรตอนบนในภูฏาน นั่นคือปาโรทักซังหรือวัดทักซัง โดยที่นี่เป็นหนึ่งในจำนวน สิบสาม แห่งของถ้ำเสือในประวัติศาสตร์ตำนานของทิเบต เป็นเวลาหลายทศวรรษที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่พระภิกษุได้เดินทางเข้าไปเพื่อที่จะแสวงบุญ เริ่มแรกนั้นมีอารามไม่กี่แห่งอยู่บนนั้น แต่ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้มีการเพิ่มเข้ามาให้กลายเป็นอารามบนภูเขาขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ อารามนี้อยู่ห่างจากเมืองปาโรไปทางเหนือ สิบ กิโลเมตร และตั้งอยู่บนหน้าผาที่มีความสูง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ซึ่งเหนือหุบเขาปาโรประมาณ เก้าร้อย เมตร อยู่ทางด้านขวาของแม่น้ำปาโรชู เนินเขาหินที่มีความชันมากเกือบที่จะเป็นแนวตั้งก็ว่าได้ และอาคารอารามก็สร้างไว้บนผาหินนั้น ในอดีตการเข้าถึงสถานที่แห่งนี้อาจดูอันตรายและน่าหวาดกลัว แต่ในปัจจุบันกลุ่มอารามก็เข้าได้หลายทาง เช่นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือผ่านป่าจากทิศใต้ไปตามเส้นทางที่ผู้ศรัทธาใช้ และจากทางเหนือ ทางเดินที่นำไปสู่ทางผ่านป่าสนที่ประดับประดาไปด้วยมอสและธงสวดมนต์หลากสีสัน และยังมีตำนานที่เล่าว่า บนหุบเขาแห่งนี้พระปัทมสัมภวะหรือที่เรารู้จักในนามกูรูรินโปเช ซึ่งเป็นศาสดาผู้เสมือนพระพุทธเจ้าองค์ที่สองของนิกายวัชรยานของชาวภูฏาน ท่านได้ขี่เสือเหาะขึ้นมาบนหุบเขาแห่งนี้ ว่ากันว่าเสือตัวนี้คือร่างแปลงของภรรยาท่าน ซึ่งท่านได้บำเพ็ญเพียรในถ้ำบนหุบเขานี้เป็นเวลาสามปีสามเดือนและอีกสามวัน ท่านได้ปฏิบัติธรรมพร้อมกับปัดเป่าความชั่วร้ายและปราบเหล่ามารทั้งหลาย จนเป็นที่มาของความศรัทธาอันแรงกล้าของชาวบ้าน ที่ช่วยกันสร้างวัดไว้ยังขุนเขาที่สูงแห่งนี้ และเมื่อก้าวเข้าสู่อารามเราจะมองเห็นสถาปัตยกรรมอันประณีตและงดงาม มันได้รับการหล่อหลอมซึ่งยึดตามแนวศิลปะพุทธศาสนา มีทั้งอารามสีขาวหลังคาสีทองและบ้านพักหลายหลัง อาคารทั้งหมดนั้นเชื่อมต่อถึงกันด้วยบันไดที่มีขั้นบันไดแกะสลักเข้าไปในหินอย่างสวยงาม เกือบทุกหลังของอาราม จะมีระเบียงพร้อมทิวทัศน์อันน่าทึ่ง ของบริเวณโดยรอบ ในห้องโถงของอารามหลักจะมีพระพุทธรูปพันองค์ที่แกะสลักไว้ในหิน และยังมีรูปปั้นเสือขนาดใหญ่ตั้งอยู่อีกด้วย เนื่องจากเสือนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองปาโรนั่นเอง สถานที่ที่นำเสนอทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราค้นพบบนโลก ยังคงมีสถานที่ลึกลับอีกมากมาย ที่นักสำรวจนั้นยังเข้าไปไม่ถึง